สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับร้านอาตี๋วิกผมนะครับ มาเจอกับผมนะครับอาตี๋นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเป็นวิกผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะเป็นวิกผมผู้ชายนะครับผมสีนะครับจะเป็นสีน้ำตาลแดงนะครับผม นี่นะครับจะเป็นงานรุ่นนี้เลยนะครับผม รุ่นนี้นะครับจะเป็นวิกผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะเป็นงานทอขวัญแบบซิลนะครับผมจะเป็นงานทอขวัญหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผม ตัววิกนะครับจะมีตัวปรับระดับความแน่นนะครับผม อยู่บริเวณท้ายทอยนะครับผมเราสามารถปรับระดับได้ตรงนี้เลยนะครับผม นี่ครับเราสามารถปรับระดับได้ตรงนี้เลยนะครับผม สีของสินค้ารุ่นนี้นะครับจะเป็นสีน้ำตาลแดงธรรมชาตินะครับผม เรื่องสีนะครับเราสามารถย้อมทำสีเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม วิกผมแท้นะครับสามารถสระทำความสะอาดได้สามารถไดหนีบม้วนทำวอลลุ่มเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถย้อมทำสีใหม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการใส่ให้ดูกันนะครับลักษณะการใส่นะครับผม จับจอนวิกให้ตรงกับจอนของเรานะครับผมแล้วก็เราก็จับแต่งทรงผมนะครับ ถ้าด้านหน้ายาวไปเราดึงกับหลังได้นะครับแต่ว่าถ้าด้านหลังสั้นอ่าด้านหน้าสั้นไปเราดึงมาด้านหน้าได้นะครับ ตัวงานนะครับผมสามารถตัดแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม สามารถเซตทรงได้ปกติหรือใส่มูสใส่เยลได้เลยนะครับผม นี่นะครับใส่ออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านข้างตรงนี้เราสามารถตัดแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมทั้งสองข้างเลยนะครับผม ตัวงานนะครับผมจะเป็นงานผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะเป็นงาน ทอขวัญแบบซิลนะครับผมจะเป็นงานทอขวัญหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผม
ด้านบนนะครับผมจะเป็นงานทอขวัญนะครับผมแบบซิลนะครับผมจะเป็นงานทอขวัญ
หนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังของเขานะครับ เข้ารูปหัวสวยเลยทีเดียวนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวงานผมจะย้ำว่าตัวงานนะครับเราสามารถตัดแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม วิกผมแท้นะครับเรารู้แล้ววิกผมแท้ทำอะไรได้บ้างทำได้เหมือนผมเราเลยนะครับย้อมสีกัดสีอะไรแบบนี้นะครับผม กรุงเทพปริมณฑลนะครับผมจัดส่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมต่างจังหวัดนะครับลูกค้าอยากเห็นสินค้าจริงสามารถแอดไลน์วิดีโอคอลมาดูสินค้าจริงได้เลยนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับต้องการสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้านะครับสามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับผมร้านผมนะครับมีทั้งวิกผมผู้หญิงและวิกผมผู้ชายนะครับผม สำหรับวันนี้ผมอาตี๋และร้านอาตี๋วิกผมต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ